เพื่อนเพื่อน วันนี้เรามาแจม ทู ไฟว์ วัน คีย์ ซี กัน คืออะไรอะ คำตอบอยู่ในคลิป
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในช่วงของ เตียรี่ขอสั้นๆ อี พี ที่ สาม ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ Diatonic chord หรือว่าถ้าที่ทุกคนเคยได้ยินก็คือ ทู ไฟว์ วัน ของ คีย์ C หรือว่า ที ซิก ทู ไฟว์ เนี่ย มันคืออะไร ก็เป็นหนึ่งในคอร์สเรียนของ Music Theory by Mark Prayut นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาดูของ Diatonic chord กัน อย่างแรกให้เราดูโครงสร้างมันก่อน เราเอาโน้ต C major scale เนี่ยมาเรียงกัน เจ็ด ตัว ไม่นับตัว octave หรือว่าตัวโดเป็นตัวที่ แปด นะ โอเค เริ่มแรกที่ตัวโด เร มี ฟา ซอ ลา ที แล้วทีนี้ให้เราเอาตัวพวกนี้เป็นตัว root หรือตัวเริ่มแรกไว้ แล้วก็เติมตัวที่ สาม ตัวที่ ห้า จาก root ขึ้นไป อ่าอย่างตัวนี้ตัวโดใช่ไหมตัวโดเป็น root ก็คือต่อไปตัวที่ สาม คือมี แล้วก็ตัวที่ ห้า เป็นซออ่ะต่อไป เร ฟา รา มี ซอ ที ฟา รา โด ซอ ที เร รา โด มี ที เร ฟา อ่ะทีนี้ให้ทุกคนลองสังเกตเราได้ สาม ตัวมาแล้ว สาม ตัวเราก็เรียกว่า triad ทีนี้ให้ทุกคนลองสังเกตว่ามันเป็นประเภทอะไร โดมีซอเงี้ยเป็นประเภทอะไร อ่ะ major triad เนาะ ต่อไป D ก็เป็น D minor E E minor ต่อไปฟาลาโดเป็น F major G ซอทีเรเป็น G major ต่อไปลาโดมีเป็น A minor สุดท้าย ทีเรฟาเนี่ย มันเป็น B diminished เนาะ อ่า เราก็ทีนี้เรารู้ที่มาแล้ว คอร์ดหนึ่งเป็น major คอร์ดสองเป็น minor คอร์ดสามเป็น minor คอร์ดสี่คอร์ดห้าเป็น major แล้วก็คอร์ดหกเป็น minor คอร์ดเจ็ดเป็น diminished ทีนี้ถ้ามีคนมาบอกเราว่า โอเคเล่น ทู ไฟว์ วัน ของ major C major เราก็จะได้เป็นคอร์ดอะไร D minor เป็น ทู ใช่ไหม ไฟว์ G major วัน C major อ่า ทีนี้ทุกคนได้สูตรกันไปใช้แล้ว เวลาเราไปเล่นดนตรีหรือว่าอะไร เพลงเพลงนี้คีย์อะไรปุ๊บ แล้วเพื่อนก็บอกมา เอ้ย มีคอร์ดหนึ่งคอร์ดสี่คอร์ดห้าคอร์ดสองคอร์ดหนึ่งอะไรอย่างนี้ เราก็รู้แล้ว โอเค มันมีคอร์ดอะไรบ้าง อ่า ก็สำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถทักมาได้ตามที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะครับ แล้วถ้ายังไงเราพบกันใน อี พี หน้าต่อ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ